ตักเพชรรูปโซฟาแดง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพิงอีกแล้วนะคะ วันนี้พิงจะพาทุกคนมาตักเพชรรูปโซฟาแดงกันค่ะก่อนพิงพาทุกคนมาตักเพชรรูปโซฟาสีชมพู
คลิป
ใครยังไม่ได้ดูคลิปไปดูคลิปได้เลยนะคะ
ไหนๆ
ก็ตักโซฟาสีชมพูไปแล้วสีแดงเราจะพลาดได้ยังไงเนาะทุกคนรอบก่อนโซฟาสีชมพูพิงตักไปทั้งหมดสิบตักค่ะ
ร
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าโซฟาสีแดงเนี่ยจะตักไปทั้งหมดกี่ตักค่ะเพิ่งจะเริ่มครั้งแรกน้องก็ตกลงมาที่ไม้กระดานแล้วค่ะนี้มีแววจะเสียตังค์น้อยนะคะ
วัน
แค่ตักแรกน้องก็ร่วงลงมาแล้วค่ะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลังตักเพชรอยู่นะคะ เพชรที่ตักเนี่ยจะเป็นเพชรของเล่นนะคะ ไม่ใช่เพชรของจริงนะสำหรับเพชรที่ร่วงลงมาที่ปล่องด้านล่างเราสามารถเอากลับได้ทุกชิ้นเลยนะคะสำหรับพิกัดนะคะก็คือเดอะมอลล์บางแคชั้นสี่ค่ะ ชื่อร้าน kidzoona นะคะตักเพชรแบบนี้จะใช้เหรียญ
ตู้
coin ในการเล่นนะคะ ให้เราเอาเงินสดไปแลกเหรียญ coin ที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะเหรียญมีค่าเท่ากับสิบ
หนึ่ง
บาทค่ะ เล่นหนึ่งครั้งใช้ทั้งหมดสองเหรียญนะคะ ตอนนี้พิงก็ตักเพชรมาแปดครั้งแล้วนะคะ และน้องก็ร่วงครั้งนี้จริงๆด้วยค่ะ เดาไม่ผิดอันนี้ก็จะเป็นเพชรที่เราตักได้ทั้งหมดนะคะ
เลย
ก็จะมีทั้งชิ้นใหญ่แล้วก็ชิ้นเล็กค่ะและนี่ก็คือจำนวนที่ตักไปในวันนี้นะคะแปดครั้งเท่ากับเงินหนึ่งร้อยหกสิบ
ค่ะ
บาทค่ะ ถึงกับต้องใส่ถุงกันเลยทีเดียว